รี่ครับ <coughs> แล้วครับ ลอตเตอรี่ เอาแม่ๆ พร้อมยัง พร้อมแล้วกด 1 เอาวันนี้สวัสดีอย่างเป็นทางการ สวัสดีกับเพจไม้เอกลูกปู่นิลกาฬ 89 นะครับ ระวัง <coughs> มิจฉาชีพปักลิงก์ใต้คอมเมนต์ว่า ตั้งแต่ไปเฮ็ดบุญกฐินมานี่ โอ้ย ความปังความคักนี่ มีซุมื้อ ฮานอยนี่ แต่ก่อนนี่บ่เข้าเลย สงสัยดวงอีหลีไหม รอบที่แล้วนะ ผมก็ไม่แฮปปี้เลยกับการที่ลาวพัฒนาออกแบบนี้ ผมบอกเลยนะ วันเนี้ย ลาวพัฒนาครับ ถ้ารอบที่แล้วออกแบบเนี้ย วันเนี้ย เคยใส่เต็มร้อย เคยเล่นเต็มร้อย เล่นแค่ครึ่งเดียวพอ สวัสดีแม่ๆ จาก สปป.ลาวด้วย เพราะผมบอกเลยว่าลาวพัฒนานะ ถ้าช่วงไหนที่มันล็อก เขาจะออกเลขตัวที่คนไม่ซื้อไม่แทง แล้วตอนเนี้ยคือจะมีแม่ๆ จากพี่ๆ แม่ๆ ป้าๆ นะครับ จาก สปป.ลาว ที่เขาจะมาติดตามแนวทางของคนที่ให้อยู่ในประเทศไทย แล้วเอาไปซื้อบ้านเขาบ้าง อะไรบ้าง เป็นออกที่เป็นออกเหมือนสลิปบ้างนะครับ ผมก็เรียกอะไรไม่ถูก เป็นปื้น เป็นปี้ เป็นปื้น เขาเรียกอะไรนะ เขาจะเรียกว่าปี้ ปี้ลาวนะครับ ก็คือเป็นปี้ เป็นปี้หวย ซึ่งรอบที่แล้วนะ ถ้าผมคาดการณ์นะ ผมคิดว่ารอบที่แล้วลาวพัฒนาคนน่าจะเล่น 54 เยอะมาก เพราะรอบที่แล้วผมก็ให้ตัวมงคลมาก 54 แล้วเลขก็เลยหลบออก 55 อย่างที่คนคนหนึ่งบอก ผมบอกเลย คนคนหนึ่งบอกนะ อันนั้นคือเรื่องจริง แต่ผมพูดไม่ได้ เป็นว่าแม่ๆ พี่ แม่ๆ ใครที่ติดตามโซเชียลจะรู้ตามนั้นเลยครับ ตามที่ผู้ชายบอกเลยนะครับ แม่ๆ อย่าพิมพ์ชื่อมานะ เราจะไม่พูดถึงเรื่องการเมือง แต่เรารู้เก็บไว้ในใจ ที่ผู้ชายท่านหนึ่งนะครับ ผู้ชายท่านหนึ่งที่ไปอุดร ท่านพูดเป็นความจริง ท่านพูดเป็นความจริง แล้วมันเป็นตามนั้นเลยครับ เพราะว่าทำไมผมถึงรู้ เพราะว่าตอนที่ผมไปเที่ยวลาวเมื่อปีที่แล้วผมไปบ่อยมาก ก็คือเดือนหนึ่งผมจะไปแค่ปึงไป ก็คือเดือนละครั้งเลย ด้วยซ้ำบางทีก็ไปเดือนสองครั้ง ผมก็เลยรู้อะไรมาว่าการที่เลขลาวออกเนี่ย คือถามว่าคนลาวอ่ะ คนลาวเขามาติดตามคนไทยเยอะครับ มาติดตามคนที่ให้แนวทางแล้วเขาไปซื้อ แล้วทีเนี้ยการออกเลขของเขาน่ะ อาการของเลขบ้านเขาน่ะ ตัวไหนที่คนซื้อเยอะเขาจะหลบ แล้วเขาก็ไม่ออก แล้ววันเนี้ยผมบอกเลยนะ ว่าถ้าพี่เคยใส่เต็มร้อย วันนี้พี่เล่นแค่ 70 เล่น 50 ผมเตือนแล้วนะ เพราะว่าวันเนี้ย มันไม่รู้ว่ามันจะมาอย่างไงแต่ผมคิดว่าเลขสูตรผมเดินเลขสูตรผมวันนี้ก็คือ2 5แล้วก็7ฝากบ้านข้างล่างด้วยนะครับบ้านรับทรัพย์102 บาทกดเข้าไปได้เลยถ้า Android กดไม่ได้ก็รอตอนข้างหลัง ลงไลน์นะเพราะว่ามันจะมีเป็นช่วงๆผมเคยบอกแล้วนะว่าถ้าช่วงไหนที่เขาแบบออกยาก ออกยากแล้วก็ ใส่กุญแจน่ะ เราจะไม่สามารถจับทางได้ผมบอกเลยถึงแม้ว่าเราจะเก่งขนาดไหนนะถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่เขาใส่กุญแจนะช่วงนั้นนะ เราก็จะ ไม่ถูกกันเพราะเหมือนรอบที่แล้ว คือผมมีความมั่นใจมากว่ามันน่าจะมา54นะ แต่มันไม่ออกมันดันไปออก55ซึ่งคาดการณ์ว่าคนน่าจะซื้อน้อย แล้วทำไมถึงออก75บนเพราะว่าเลข75มันเป็นเลขแบ้หรือเป็นเลขแพะ ไปดูสถิติได้เลยครับเลข75จะเป็นเลขที่ไม่ค่อยออก ถ้าเป็นของประเทศลาว ได้มันเอียง แม่ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหมครับบอกหน่อยเด้อมันเมื่อกี้มันหยุดชะงักไป ได้ยินเสียงไหมครับ ฝากเพื่อนๆด้วยเด้อฝากเพื่อนๆด้วยเด้อ102 บาท แล้วคือไม่ตอนแรกผมไม่รู้แต่ว่าตอนพอผมไปลาวอ่ะช่วงนั้นน่ะผมไปลาวผมจำได้ที่ว่าลาวออก264ครับ แล้วผมก็ไม่รู้แม่คนลาวพาผมไปซื้อลาวพัฒนาเลข64นะแล้วผมถูกแม่ก็ถูกที่ผมไปแล้วผมปลาบปลื้มใจมากแล้วที่สั่งแล้วมันออก64แล้วรอบนั้นน่ะแม่คนลาวพาผมไปซื้อ 20,000 กีบถ้า 20,000 กีบก็คือเป็นเงินไทยนะก็คือน้อยมากก็คือแค่200ประมาณ200กว่าบาทเพราะว่าคนลาวเขาจะไม่เล่นเลขเยอะไม่เหมือนคนไทย คนไทยนี่เล่น2ตัว200ตัว500คนลาวเขาไม่เล่นครับคนลาวนี่เขาจะเล่นตัวละ1 บาท2 บาทก็ลองนับดูอ่ะเพราะว่า คนลาวอ่ะส่วนใหญ่เขาจะเล่นเลข 10,000 กีบ ไหนแม่จากสปป.ลาวมีบ่ เพราะว่า เขาจะเล่นเลขน้อยมากเขาจะเล่น 10,000 กีบ 20,000 กีบอย่างน้อยก็ 10,000 กีบ 20,000 กีบไม่เกินนี้แต่ถ้าเป็นคนไทยนะเขาจะเล่นคือจะต่างกันแล้ว ของลาวอ่ะเขาจะมีแค่บนครับแต่ของเราจะมีบนล่างใช่ไหมเรายังมีลุ้นใช่ไหม เรายังมีลุ้นเนาะของเราก็คือว่าของเรานี่เรายังมีลุ้นบนล่างแต่ถ้าประเทศลาว ก็คือรอบที่แล้วก็คือออก575แล้วผมก็กล้าพูดว่าไม่มีคนถูก เพราะว่าเขาใส่กุญแจ สัญจรรอบนี้นะ9ดังมากครับระวังนะผมบอกเลยระวัง9จะอาจจะไม่มานะครับผมบอกเลยนะ ผมบอกเลยนะรอบนี้คนฟัน9เยอะมากนะแต่ไม่ได้ฟัน9นะแต่ผมจ่อให้รัฐบาล19กับ98แต่ผมบอกเลยว่าไอ้119เป็นเลขของผู้ว่าอยู่แล้วแต่ระวังนะผมบอกเลยสัญจรรอบนี้แต่ผมมั่นใจว่าสัญจรรอบนี้1กับ8กอดไว้ให้แน่น 1 กับ 8 ครับ กอดไว้ให้แน่น แล้วเลขที่น่ากลัวที่สุดคือเลข 0 แต่ 9 นะผมคนให้เยอะมากครับ ระวังเด้อหลบ สัญจรด้วยครับ อาจจะออกตัวเดิมก็ได้ อาจจะมา 12 ไหม 83 ไหมครับ ไม่แน่ แต่ผมว่าระวังเด้อ 9 สิลบดูสูตร สำหรับขนมไทยมันออกมาทั้งหมด 6 งวด แล้วรอบนี้คนให้ 9 9 9 9 9 เทไปที่ 9 เลยนะ ระวังนะ รถทั่วหมายเลข 9 คว่ำ แต่คือเลขคือสัญจรเนี่ยมันเป็นเลขที่คาดเดายาก แต่ผมก็ยังเชื่อใจมั่นใจไว้ใจถ้าเชื่อใจผม เพราะว่าปีที่แล้วผมแตก 3 ตัวนะครับ บางคนบอกว่าถามหาคนนั้นคนนี้ บางคนบอกว่าสัญจรต้องรอ อย่างเดียว ผมบอกเลยนะไม้เอกก็ไม่แพ้ไม้เอกก็ไม่แพ้หน้าไม่น้อยหน้าใคร เพราะปีที่แล้วผมแตก3ตัวตรงครับ ที่อยู่ประเทศลาว สำหรับเลขสัญจรรอบที่ ปีที่แล้วครับ สัญจรอยู่ที่นครราชสีมาออก 09791 รอบที่แล้วผมก็เข้าครับ นี่ดูได้เลย ผมแคปหลักฐานไว้ทุกอย่าง นี่ 1,000 คนดูเห็นไหม 1,000 คนดู สายด่วน 9097 เห็นไหมครับ เอาแม่แม่พิมพ์มาชอบ2ตัวไหน แล้วอันเนี้ยคือที่ผมแบ่งปันรอบแรกเป็นเลขใบขาว 459 แล้วก็เข้า 94 บางคนบอกว่าสัญจรต้องรอแต่มิตร นี่รอมิสเตอร์เอกบ้าง มิสเตอร์เอกก็ไม่แพ้หน้าไม่น้อยหน้าใคร เพราะผมบอกเลยสิ่งที่ผมวิเคราะห์นะ ผมพูดเลยว่ามันไม่ผิดโผมันไม่ส่วนใหญ่มันจะไม่ผิดโผมันจะตรงเป้า ผมบอกเลยนะผมก็ไม่ได้คนดี100% ไม่มีใครดี 100% หรอกผมก็ไม่ได้คนดี 100% แต่ผมไม่เคยที่จะมาทำแบบหลอกลวงคนบางคนว่าไอเนี้ยพูดให้ตัวเองดูดีไม่ครับ ผมพูดผมทำในสิ่งที่ผมทำแล้วสิ่งที่ผมพูดอ่ะมันไม่กระดากปากเพราะผมไม่ได้ทำเหมือนคนอื่น เพราะว่า วันนี้ที่ผมโพสต์ไปบางคนอาจจะไม่ชอบผม แต่ผมเป็นคนพูดตรงๆเพราะว่าให้ดูกันดีๆเพราะยุคสมัยนี้ใครจะเกิดใครจะอะไรแล้วแต่อาจารย์มันเยอะแยะมากมายแต่ส่วนใหญ่จะแม่นหลังออก จะแม่นหลังออกพอมาเสร็จให้เขาอีกใบหนึ่งพอเขาแคปเสร็จ คุณผีบ้าผีบอดิผมเห็นมีอีแค่ว่อง มีคนนึงเป็นมีอีแค่ว่องนะครับคนแคปหลอกให้เขาเข้ากลุ่ม ผมบอกเลยคนเหล่านี้มันไม่ได้มีความจริงใจหรอกครับมันเอาแค่ผลประโยชน์ของมัน แล้วมันก็มากรีดกรีดกรีดมันไม่สนใจหรอกใครจะด่ามันไม่ด่าที่ผมเห็นนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมต้องว่าผมต้องเห็นมันอีกแค่หวังแล้วอีกตัวหนึ่งอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งอีนี่ก็คือกันแม่นแม่นแม่นตลอดแล้วผมจะบอกนะเวลา มันจะมีวิธีสังเกตครับว่าใครให้ก่อนให้หลัง มันจะมีวิธีแก้ไขแต่มันจะมีที่ผมสามารถจับพิรุธได้แต่ผมไม่พูด <laughs> ชอบตัวไหนชอบตัวไหน ผมรู้หมดแหละแต่ผมบอกแล้วอย่าถ้าให้ผมแฉผมก็แฉได้แต่ไม่ใช่เรื่องส่วนไม่เรื่องอะไรของผม เพราะแต่ว่าถ้าจะให้ผมมาทำแบบนี้ผมไม่ทำนะมันแล้วก็อันเนี้ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใครนะครับแต่ก็ ไม่อยากให้เขาทำแบบนี้นะครับผมฝากด้วยละกัน อันนี้ไม่ใช่การประจานนะแต่ คุณจะให้ใครก็ไม่รู้แล้วแต่นะคุณบอกว่าแนะนำพี่คนนี้เลยไทย2ตัววันนั้นที่ลาวผมเข้า28อย่าเพิ่งรำคาญผมนะแม่เดี๋ยวผมปล่อยให้ พิมพ์มาก่อนว่ามัก2ตัวไหนแล้วก็ไม่มีที่ซื้อที่แทงกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ102 บาทนี่แนะนำพี่คนนี้เลย28เต็มหน้าลาว เลขทูปก็เข้าชื่ออาริสาแก้วซับ ถ้าพี่ไม่มีปัญญาถ้าพี่ไม่มีวิธีหาลูกค้าแล้วพี่มาทำแบบเนี้ย นี่ครับ หน้าตาพี่ก็ดีนะครับแต่ว่า ไม่น่าจะมาใช้ให้คนแบบทำแบบเนี้ยผมถามหน่อยนะว่า อันนี้ก็เป็นลายอวตารเอาหน้าใครก็ไม่รู้มาใส่นะครับแล้วก็ แอดด้วยนะครับให้คนแอดไปหาแต่ผมบอกเลยคุณไม่รอดสายตาผมหรอกนะครับ หน้าตาคุณก็ดีแล้วคุณมาทำแบบนี้นะครับผมบอกเลย ประชาชนเขารู้เขาเห็นหมดคนที่เขาติดตามผมหรือว่าคนอื่นๆนะเขาเห็นเขาดูออกใครของจริงของปลอมส่วนเน้นขนมไทยก็คือผมชอบ19ครับ19 10 19ตอนนี้ที่ผมชอบนะ19 10 18แล้วก็80สำหรับขนมไทย ผมชอบเลขไม่สวยเพราะว่า9มันออกให้ผมเดี๋ยว ถ้าใครยังอยู่นะเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนึง <coughs> ถอนหายใจเมื่อย เดี๋ยวผมให้เบิ้งแป๊บนึงนะแม่โอ้แม่ยังอยากบ่ให้ยังบ่อยากให้เองไม่อีกไปยังเหลืออีก5 นาที ละครยังบ่มาครับ ละครยังบ่มาแป๊บแล้วเดี๋ยวผมเสียให้เบิ้งเด้อ เพราะว่า ผมย่านมันสับขาหลอกแค่หวยสัญจรนี่เพราะว่าเก้ามันออกมาเก้านี่มันจังไหนมัน 9 มันออกมาหลายรอบแล้วครับ จริงไหม แม่ๆ ว่า อันนี้มาดู 9 มันมาหลายรอบแล้วครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ลงลึกรายละเอียดถึงขนาดนั้นว่าหวยสัญจรเฉพาะจังภาคเหนือเนี่ยมันออกเลขประมาณไหน แต่ผมมั่นใจว่ารอบนี้ครับ 1 7 8 9 มันต้องมาหนึ่งตัวเนี่ย สูตรมันนะ แต่เลขที่มันน่ากลัว ผมแถมให้อีกตัวหนึ่งก็ได้ 1 7 8 9 แล้วก็ 0 แต่ตอนเนี้ยสูตรผมมันเด่น 1 ผมก็เลยฟัน 1 แต่หลายๆ สำนักจะฟันที่ 9 ผมว่ามีโอกาสไม่มา เพราะว่าดูจากสถิติครับ มันออกมาหลายรอบมาก เนี่ย หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง นี่คือปีที่แล้วที่เราแตกสามตัว ห้าครั้ง แล้วก็หกครั้ง เห็นไหมครับ มันจะมี 9 มาทุกรอบเลย แล้ว 101 เนี่ย มันออก 606 กับ 94 แต่ถ้ามันมี 9 มารอบนี้อีกมื้อนี้ เอาเบิ่งรัฐบาล อันนี้คือลอตเตอรี่ครับ <coughs> ลอตเตอรี่ที่ซื้อมามื้อนี้นะ ก็สิเห็นแล้วว่าสิเป็นเลข 83 09 10 80 50 19 16 18 15 51 แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่อันนี้ก็คือเป็นเลขมัก ก็คือ 98 แล้วก็ 89 ส่วนรัฐบาลรอบนี้ ไผเบิ่งบ่ทันแม่เบิ่งย้อนหลังเอาเด้อ เพราะว่าเบิดเวลาแล้ว ละครผมสิมาแล้ว เนี่ย ผมว่ามันน่าจะออก 9 ตัวเก่า ก็คือ 19 79 09 แล้วก็ 98 ถ้า 9 มันยังอยู่นะ แต่ตอนเนี้ยคนให้ 9 เยอะมาก มันมีโอกาสที่มันจะพลิกล็อก มันมีโอกาสที่มันจะพลิกล็อก แล้วมันอาจจะมาเลขตัวอื่น แต่ผมก็ยังยืนยันนอนยันเหมือนเดิมว่า 1 กับ 8 มา แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหน แต่ผมชอบ 1 <coughs> โอเค ขอให้โชคดีแม่ๆ ไปแล้วเด้อ สวัสดีครับ